พร้อมมาแล้วนะครับผมนะก็ ตอนแรกก็มีเจอแต่รถตู้นะเยอะเลยช่วงนี้นะครับผมตอนนี้ก็มีมาห้องเย็นมาแล้วนะใครที่กำลังหากระบะเชิงพาณิชย์นะครับว่าจะหาไปวิ่งร่วมวิ่งโลจิสติกแช่หมูแช่ไก่วิ่งตลาดไทยอะไรก็ตามแต่เถอะนะผมก็ไม่รู้เขาวิ่งอะไรมั่งผมรู้ก็คือสองคันนี้สวยมากนะความเย็นได้ติดลบถึง20กันเลยทีเดียวครับผมอันนี้ผมมีสตาร์ทรถเบื้องต้นแล้วเมื่อกี้ก่อนจะเริ่มคลิปเนาะอันนี้เป็น Revo หน้าหมูป่าทั้งคู่ลูกค้านะความสูงเริ่มต้นตั้งแต่เมตร 6จนถึงเมตร 9นะคันนี้เมตร 9น่าจะเมตร 9อันนี้เป็นปี 24 ลูกค้าตู้สูงเมตร 9ครับผมนะได้ตู้ MPC Air MPC นะค่าตัวมันแค่ 659,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะไม่ได้แท้แค่ 70,000 นะแล้วผ่อนเดือนละหมื่นตลอดสัญญาด้วยครับผมนะส่วนยางเป็นยาง Bridgestone ครับลูกค้านะใช้งานต่อได้ยาวๆนะครับผมนะเป็นล้อกระทะแต่ใส่ฝาครอบไว้ข้อดีของล้อกระทะมีนะหนึ่งเลยคือเวลาคุณขนของหนักเวลาตกลงตกหลุมเนี่ยล้อมันไม่ดุ้งนะทำให้วิ่งได้ต่อครับผมบางทีเป็นแม็กเนี่ยตกหลุมนิดเดียวแม่งบินแล้วถูกไหมนะอันนี้บอกเลยว่าคันได้ไปคุ้มค่าลูกค้าใช้มาแค่ 70,000 โลเองนะเบาะใหม่ๆตัวจอ touch screen นะพวงมาลัย3ก้านนะสภาพโดยรวมใหม่ๆตู้ MPC Air MPC ความสูงเมตร 9ครับลูกค้าคันนี้เนาะเอ๊บมาดูซิตู้ใหม่จริงป่ะโอ้โหนี่ผ้ายางใหม่ๆเลยมือหนึ่งเห็นไหมใส่กิ๊กเลยครับผมนะดูดิโอ้ยใหม่จริงว่ะแล้วดูดิตู้พัดลม3ใบพัดครับผมกับความสูงเมตร 9เย็นลบ20นี่ถือว่าสบายๆนะ standard อยู่ได้สำหรับตู้ MPC ตู้ MPC ทำไมคนถึงนิยมกันเพราะรู้ไหมเพราะว่าหนึ่งเลยครับศูนย์บริการมันเยอะก็เหมือนกับแบรนด์ Toyota แหละทั่วบ้านทั่วเมืองถูกไหมครับซ่อมที่ไหนก็ได้ตู้ MPC ก็เหมือนกันเวลามีปัญหาวิ่งหาศูนย์ได้ง่ายๆเลยสบายๆใกล้บ้านนะมีแทบจะทุกจังหวัดอยู่แล้วนะครับผมมาคันต่อมาดีกว่าอันนี้เป็นหน้าหมูป่าเหมือนกันแต่อันนี้จะได้จัดทรงลงแม็กให้นะครับผมนะลงแม็กมาให้ยางมิชลินนะครับผมนะปีใหม่ๆดอกเต็มๆครับผมนะอันนี้ได้เป็นแอร์ของ Neo Cool นะครับผมส่วนข้างในก็เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเบาะหนังใหม่ๆจอ touch screen เหมือนกันครับผมพวงมาลัย3ก้านนะแต่เมื่อกี้ผมเปิดต้นคลิปนะตอนนี้ความเย็นลบไปความเย็นไป13แล้วอะไวมากเลยอะตอนแรกผมเปิดมันยิ่ง27อยู่เลยตัวตู้แข็งแรงครับอันนี้เป็นล้อกระทะผ่าเรียบร้อยสมนงสมแหนบให้ตัวตู้จดลงเล่มถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับผมนะมาดูความเย็นกันแอร์แรงมากเลยนะได้เป็น2พัดลมครับผมนะเย็นเย็นเจี๊ยบเลยอันนี้สูงนะประมาณเมตร 6เมตร 7ป่ะใครกำลังหารถห้องเย็นไปวิ่งงานวิ่งร่วมหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะครับผมนะลองดู2คันนี้ไหมใหม่เหมือนกันเลยคันนั้นใหม่แค่หลักหมื่นเองนะอันว่าใครอยากดูรถคันจริงนะพี่นะไม่ต้องไปเรื่องที่ไหนแล้วมาที่นี่ได้เลยที่กฤษฎากู๊ดคาร์มีครบจบที่เดียวแน่นอนไม่ว่าจะเป็นรถคอกรถตู้แห้งรถ cargo box รถห้องเย็นรวมไปถึงรถบรรทุกเล็กมีทุกประเภทเลยครับผมนะไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผมที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมดูใต้คลิปนี้ได้เลยครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ